สวัสดีครับผม A and N Channel ครับทุกคนครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับร้านถูกดีมีมาตรฐานชูวิทยาพาณิชย์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่าถึงในเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับกับการทำร้านถูกดีนั่นเองนะครับวันนี้ครับผมเฝ้าร้านอยู่คนเดียวเนาะนั่งอยู่ ที่หน้าร้านแล้วก็ร้านติดถนนนะครับอาจจะมีเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมาหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับทุกคนก็เป็นที่ถามกันมาเยอะมากนะครับสำหรับ ว่าที่ partner หรือว่าพี่ๆ partner ที่จะเข้ามาร่วมกับถูกดีนะครับตั้งแต่ผมทำคลิปแรกๆเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องภาษีนะครับ ผมก็ยัง ไม่ได้มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับภาษีสักทีเพราะว่าผมยังไม่มีความมั่นใจนะครับในเรื่องของข้อมูลอะไรต่างๆเนาะวันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับในเรื่องของขั้นตอนอการยื่นแล้วก็ในเรื่องของทฤษฎีนะครับของการยื่นภาษีด้วยแล้วมีเงินมีเงินได้เท่าไหร่ถึงได้ยื่นแล้วก็ใช้อะไรลดหย่อนได้บ้างนะครับซึ่งอาจจะไม่ลงรายละเอียดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับทุกคนอาจจะทำให้คลิปยาวไปนะครับก็จะดึงมาแค่บางช่วงบางตอนนะครับภาษีเราต้องยื่นช่วงไหนเนาะถ้าเกิดเรามีเงินได้นะครับช่วงมกราถึงมิถุนาปีหกสี่นะครับเอาปีปีหกสี่เนาะ มกราถึงมิถุนาปีหกสี่นะครับหรือถ้าเป็นปีถัดไปก็เป็นปีนั้นๆนะครับให้ยื่นนะครับกรกฎาถึงกันยานะครับของปีนั้นนะครับผมให้ใช้เวลาสามเดือนในการยื่นนะครับแล้วก็หากคุณมีเงินได้นะครับกรกฎาถึงธันวานะครับของปีนั้นๆหรือว่ากรกฎาถึงธันวาหกสี่เนี่ยให้คุณยื่นเนี่ยช่วงนี้แหละนะครับมกราถึงมีนาของปีหกห้านะครับก็คือปีถัดไปคือปีหกห้านี้นี่เองนะครับผมก็ ต่อมานะครับ ก็ใครบ้างที่ที่ที่ต้องจ่ายภาษีนะครับผม คนที่ต้องจ่ายภาษีก็คือคนโสดกับคนที่มีคู่นะครับคนโสดเนี่ยมีเงินได้จากการการจ้างแรงงานหรือการอะไรต่างๆนะครับที่รายเมื่อมีรายได้เกินนะครับที่แสนสองนะครับคุณก็ต้อง อ่ายื่นยื่นภาษีนะครับแล้วก็เงินอื่นๆเนี่ยเกิน หกหมื่น นะครับคุณก็ต้องยื่นภาษีนะครับแล้วก็คนมีคู่นะครับรายได้นะครับเกิน สองแสนสองหมื่น นะครับคุณก็ต้องยื่นแล้วก็เงินได้ประเภทอื่นอ่าเกินสองแสนเอ่อเกินแสนสองครับคุณก็ต้องยื่นภาษีด้วยเช่นกันนะครับต่อมานะครับอ่าคำนวณภาษีได้อย่างไรเนาะ ก็นำรายได้ข้อหนึ่งนะครับนำรายได้ทั้งหมดที่มีในปีนั้นมารวมกันนะครับแล้วก็นำไปลดหย่อนค่าต่างๆแล้วก็ลบค่าใช้จ่ายครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน นะครับก็ค่าหาค่าลดหย่อนส่วนตัวอีก หกหมื่น นะครับผมแล้วก็ค่าลดหย่อนอื่นไม่ว่าจะเป็นประกันหรือว่ากองทุนอะไรต่างๆที่เรา ซื้อไว้นะครับแล้วก็ข้อสามนะครับ หลังจากนำมาลดหย่อนทั้งหมดแล้วมาลบออกก็จะเป็นเงินได้สุทธินั่นเองนะครับก็ขั้นภาษีที่ ห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็นี่ก็จะเป็นตารางฐานภาษีนะครับถ้าไม่เกิน แสนห้าหมื่น เนี่ยก็ยกเว้นนะครับ ก็แสนห้าถึงสามแสนก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามแสนถึงห้าแสน สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าแสนถึงเจ็ดแสนห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดแสนห้าถึงหนึ่งล้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งล้านถึงสองล้านเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองล้านหนึ่งถึงห้าล้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกินห้าล้าน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็คือตารางนะครับอันนี้ก็จะเปรียบเทียบนะครับเงินได้ สุทธิตามขั้นของเมื่อกี้ก็จะเป็น แต่ละขั้นต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ ก็เมื่อกี้ผมบอกเปอร์เซ็นต์ไปอันนี้ก็คืออันนี้คือเงินได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเรามีเงินได้ระหว่าง เจ็ดแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านเนี่ยก็คือฐาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้จ่ายนะครับภาษีแต่ละชั้นเนี่ยก็คือ ห้าหมื่น บาทนะครับสูงสุด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอันนี้ผมไม่เล่าหมดเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นตารางให้ทุกคนดูเอานะครับซึ่งให้เราดูในหลายๆช่องทางเนาะอันนี้ผมก็ไปศึกษาอ้อลืมบอกไปต้องขอโทษทีนะครับผมได้ข้อมูลมาอ่ามาจากกระปุกนะครับกระปุก ดอท คอม เนาะก็เป็นลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านบนนะครับผมก็ขอขอบขอบคุณนะครับแหล่งที่มาของข้อมูลด้วยนะครับมีอะไรบ้างที่ช่วยลดหย่อนภาษีได้นะครับก็จะเป็นกลุ่มลดหย่อนส่วนตัวครอบครัวนะครับประกันเงินออมการลงทุนลดหย่อนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เงินบริจาคลดหย่อนตามมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐนะครับมีพวกช็อปดีมีคืนอะไรอย่างนี้นะครับก็อันนี้ก็มาลดหย่อนได้เนาะ นะครับ ขั้นตอนนะครับที่นำมาหักค่าใช้จ่ายนะครับนำรายได้ทั้งปีมาหักค่าใช้จ่ายนะครับก็คือเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันเนาะนาย A เนี่ยมีรายได้ทั้งปี หกแสน บาทนะครับก็หักค่าใช้จ่าย ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน เนาะก็คือลบ หนึ่งแสน นะครับก็จะเหลือเงินได้สุทธิอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะครับขั้นตอนที่สองก็คือนำมาหักลดหย่อนนะครับ ก็เขาลบออกแล้วเหลือ ห้าแสน เนาะก็มีรายได้อ่าก็มีภรรยาคนนึงนะครับมีรายได้ไม่ถึง สามหมื่น บาทนะครับทั้งคู่จดทะเบียนแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีบุตรด้วยมีบิดาอายุ หกสิบ ปีนะครับต้องเลี้ยงดูหนึ่งคนซื้อกองทุน ห้าหมื่น บาทซื้อประกัน เก้าพัน บาทก็สามารถนำมาลดหย่อนได้นะครับหากออกจากแสน ห้าแสนเนาะก็เอา ห้าแสน ลบ หกหมื่น ส่วนตัว หกหมื่น ภรรยาแล้วก็ ค่าเลี้ยงดูบิดาเนี่ย สามหมื่น แล้วก็ค่ากองทุน ห้าหมื่น แล้วก็ประกัน เก้าพัน ก็จะหักไปทั้งหมดอ่า สองแสน สองแสนเก้าพัน บาทนะครับจะเหลือรายได้สุทธิอยู่ที่ สองแสน เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมานะครับขั้นตอนที่สามก็คือเราก็มาเทียบชั้นนะครับภาษีนะครับเมื่อกี้ สองแสนหนึ่ง ก็อยู่ที่ประมาณรายได้อยู่ที่ หนึ่งแสน ถึง สามแสน นะครับก็อัตราภาษีที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็เอา แสนห้าแรกนะครับที่ได้ยกเว้นภาษีมาลบกับ สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน อันนี้ตามสูตรนะว่าทำไมต้องเอามาลบอันนี้ผมไม่ทราบนะครับอันนี้ผมเล่าตามสูตรนะทุกคนมันก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทก็คิดที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสนสี่หมื่น หนึ่งพัน บาทก็จะเป็นต้นปีนี้นาย คนนี้นาย A เนี่ยต้องได้จ่ายภาษี เจ็ดพันห้าสิบ บาทนะครับต่อมาใน C นะครับมีรายได้ทั้งหมด แปดแสน บาทนะครับอันนี้ตัวอย่างที่สองเนาะเลี้ยงดูบุตรหกขวบและสี่ขวบนะครับสองคนเนาะส่งเงินสมทบประกันสังคมอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทซื้อประกันชีวิตไว้ ห้าหมื่น บาทเลี้ยงบิดามารดาสองคนนะครับก็เอามาหักเลยเอา แปดแสน มาลบ หนึ่งแสน นะครับ หนึ่งแสน แรกเนาะ ค่าใช้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน นะครับ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดแสน มันเยอะแต่ก็คือลบได้ไม่เกิน หนึ่งแสน นะครับทุกคนก็ หนึ่งแสน บาทนะครับแล้วก็หักค่าลดหย่อนไป หกหมื่น แล้วครับลดหย่อนลูกไปสองคน หกหมื่น เลี้ยงดูบิดามารดาไปอีก หกหมื่น หักค่าประกันสังคม ห้าพันหนึ่ง แล้วก็หักค่า ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับหักค่าประกันชีวิต ห้าหมื่น นะครับก็จะเหลือเงินเป็นลดหย่อนเนี่ยหักค่ารวมหักค่าลดหย่อนนะครับ สามแสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับก็เอาไปลบ แปดแสน ออกก็จะเหลือ สี่แสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับเขาจะเสียอยู่ที่ขั้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนมีเงินได้อยู่ที่ระหว่างนี้ก็จะคาดถึงขั้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เอา แสนห้าบาทแรกที่ไม่ได้เสียมาลบออกนะครับ ก็เหลือ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ ต่อมาเสียภาษีที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็เอา เงิน จากคำนวณฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคือก็เอาเอา สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ก็คือ สามแสนหนึ่งหมื่น น่ะ สี่พันเก้าร้อย มาลบอีก แสนห้า ก็จะเหลือ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ คราวนั้นเนี่ยก็คือเขาก็จะได้จ่ายที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็เอามาบวกกับ เจ็ดพันห้าร้อย ก็จะได้เป็นต้องเสีย สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ของปีนั้นก็คือใน C เนาะครับผมต่อไปมาดูว่าเดือนเราแต่ละเดือนเท่าไหร่ต้องได้เสียภาษีเท่าไหร่นะครับ ผมยกตัวอย่างอยู่ที่สมมติว่าเงินเดือนอยู่ที่เดือนละ สองหมื่นห้าพัน นะครับ รายได้ทั้งปีก็จะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น นะครับ เงินได้สุทธินะครับ กรณีเฉพาะกรณีหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนภาษีบุคคลแล้วนะครับ อันนี้คือจำนวนที่เอามาโชว์เป็นตารางนี้นะครับ ก็จะได้จ่ายภาษีเงินได้สุทธิอยู่ที่แสนห้านะครับทุกคนก็คืออันนี้ก็ไม่ได้จ่าย แต่มาดูที่คนที่เงินได้นะครับ เดือนละ ห้าหมื่น บ้างล่ะนะครับ รวมรายได้ทั้งปีเนี่ย หกหมื่น นะครับ แล้วก็เงินได้สุทธินะครับจะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น นะครับ ก็จะได้จ่ายภาษีอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อันนี้คือเงินเดือนที่เรา ได้นะครับในแต่ละเดือนนี้เป็นตารางนะครับ ผมก็สามารถแคปตัวหน้านี้ไว้หรือไม่ก็ไปหาเพิ่มเติมในที่เว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ด้านบนนะครับ อันนี้ผมไม่ลงรายละเอียดไปทุกตัวเนาะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับ อันนี้เอามาให้ดูเฉยๆ ทีเนี้ยมาดูรายได้รวมนะครับทั้งปีล่ะนะครับ ก็นี่เลยยกตัวอย่างรายได้ทั้งปีสมมติว่ามีรายได้ปีละหนึ่งล้านบาทนะครับเงินได้สุทธิที่จะนำไปลดไปไปเสียภาษีก็คือเฉพาะกรณีที่หักค่าลดหย่อนค่าใช้จ่ายอะไรหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่น นะครับภาษีที่ต้องจ่ายก็ประมาณ แปดหมื่นสามพัน นะครับทุกคน ก็ประมาณนั้นนะครับผมอันนี้ผมไม่ลงรายละเอียดเนาะสามารถไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคมาดูในส่วนของผมบ้างนะครับอันนี้คือผมไปยื่นภาษีนะครับรายหกเดือนนะครับมาแล้วนะครับอันนี้เป็นฉบับที่ผมปริ้นออกมานะครับเอาภาษีขายนะครับทุกคนภาษีขายที่เราไปยื่นไปยื่นจ่ายแวตในแต่ละเดือนนะครับมารวมกันซึ่งผมเพิ่งเปิดร้านไปพฤศจิกาธันวานะครับซึ่งผมต้องมายื่นมกราคมกุมภามีนาในปีนี้นะครับ ยอดรวมทั้งหมดนะ สี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด สตางค์นะครับทีนี้ก็มาหักค่าใช้จ่ายออกร้อยละหกสิบนะครับอันนี้คือตาม ตามที่สรรพากรอันนี้คือผมให้สรรพากรยื่นให้นะครับรายหกเดือนนี่แนะนำให้สรรพากรยื่นให้ก็ได้หรือว่าถ้าเกิดเราชัวร์เราเก่งก็เราเก่งเทคโนโลยีครับเราก็สามารถทำเองได้แต่ว่ารอบหกเดือนถัดไปเดี๋ยวผมจะลองทำเองนะครับว่ามันจะยังไงนะครับ ก็คือหัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ออกแล้วจะเหลือ สองแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบเก้าจุดสามศูนย์ นะครับก็จะหักลบไปสี่อ่าหักลบ สี่แสนเจ็ดหมื่น เนี่ยแล้วจะเหลือ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับ อันนี้ต่อมาก็มานำมาลดหย่อนนะครับ นำมาลดหย่อนภาษีในส่วนของส่วนบุคคลอันนี้คือเป็นชื่อแม่นะครับคุณแม่ ยื่นคนเดียวเพราะคุณพ่อก็มีแยกยื่นนะครับคุณพ่อก็มีเงินได้เหมือนกันนะครับผมก็เลยแยกยื่นให้คุณแม่นะครับก็จะมาลดหย่อนในส่วนตัวคุณแม่นี่ หกหมื่น ก็จะเหลือประมาณแสนสองนะครับทุกคนซึ่งมันอยู่ฐานศูนย์ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ก็คือได้รับการยกเว้นภาษี ปีหกสี่นะครับรายได้พฤศจิกาธันวาก็เลยไม่ได้จ่ายภาษีรายหกเดือนนะครับทุกคนมาดูปีหกห้านะครับที่เป็นเต็มๆนะครับรายได้เต็มๆแบบเนี้ย จะได้จ่ายเท่าไหร่รายได้ครึ่งครึ่งปีครึ่งปีนะครับผมอ่ะทีนี้อันนี้ก็เป็นใบเสร็จนะครับใบเสร็จที่ ไม่ได้จ่ายในว่าศูนย์บาทนะครับ อ่าผมก็มีท้ายคลิปนะครับผมมีคำนวณรายปีของผมอยู่แต่ก็แอบคือผมอาจจะคำนวณผิดแหละนะครับแต่ขนลุกซู่เลยทำไมเยอะขนาดนั้นนะครับ <laughs> จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับอันนี้อันนี้แบบเนี่ยผมคิดเป็นในมือนะครับต้องให้สรรพากรช่วยดูนะครับอันนี้ผมอาจจะทำผิดก็ได้นะครับ อ่ะต่อมานะครับก็เป็นขั้นขั้นตอนการยื่นภาษีออนไลน์นะครับเข้าไปในเว็บนะครับ e filing dot r d dot go dot th นะครับพิมพ์เข้าไปใน Google ได้หรือมันก็ขึ้นมาให้เราเลือกอยู่ที่หน้า Google แล้วนะครับก็คลิกไปยื่นแบบได้นะครับมันก็จะเด้งมาอันดับหนึ่งเลยอันดับแรกเลยแล้วก็ไปตรงที่ยื่นออนไลน์นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่สมัครสมาชิกนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับก็จะกรอกเลขบัตรประชาชนติ๊กถูกต้องจะไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติใส่เลขหลังบัตรอ่าอ่า Laser ไอ ดี อะไรต่างๆใส่ อ่า โอ ที พี One Time Password อะไรลงไปในเบอร์โทรที่เราผูกไว้ใส่อีเมลอะไรลงไปใส่รหัสผ่านอะไรลงไปประมาณนั้นก็กดยอมรับตามอ่าแล้วก็ยืนยันตามการลงทะเบียนที่เขาถามเรามาได้เลยนะครับขั้นตอนที่สองก็คือเข้าสู่ระบบนะครับ อ่าถ้าเข้ามาแล้วก็ สามารถมันจะเป็นเหมือนรหัสผ่านที่เขากำหนดมาให้แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนได้นะครับ โอเคขั้นตอนที่สามก็คือยืนยันตัวตนครับก็จะส่ง one time password หรือว่า โอ ที พี เนี่ยเข้าเหมือนเดิมนะครับก็จะให้ยืนยันตัวตนนะครับว่าใช่เราหรือเปล่านะครับ ตามภาพเลยนะครับทุกคนอาจจะจางหน่อยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเลือกแบบที่เสียภาษีก็คือตรงภงดนะครับ เก้าสิบทับเก้าสิบเอ็ด ก็ติ๊กไปตรงยื่นแบบนะครับสถานะนะครับสถานะเราเป็นอะไรก็เลือกไปนะครับโสดสมรสอะไรต่างๆก็กดถัดไปได้เลยนะครับขั้นตอนที่หกก็คือกรอกเงินได้นะครับเงินได้ของร้านถูกดีก็จะอยู่ประเภทสี่สิบวงเล็บแปดนะครับทุกคนนะครับอ่าไม่ใช่สี่สิบวงเล็บหนึ่งเนาะสี่สิบวงเล็บหนึ่งมันเป็นเงินเดือนนะครับ คือเราเอานะครับภาษีขายของ แวต มาคำนวณเงินได้นะครับ อืมผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาเอาตรงนั้นมาผมก็เข้าใจว่าที่แรกนะผมเข้าใจว่าเอาเงินได้นะครับที่เราได้ จาก ที ดี นะครับเป็นส่วนแบ่งปันผลเนี่ยมาคำนวณที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับ มันเป็นการเอาเงินภาษีขายมาคำนวณนะครับในช่องสี่สิบวงเล็บแปดเป็นการประกอบธุรกิจนะครับ อยู่บรรทัดที่สี่นะครับผมสี่สิบวงเล็บแปดนะครับรายได้จากเงินได้จากธุรกิจนะครับการพาณิชย์การเกษตรอุตสาหกรรมขนส่งแล้วก็เงินได้อื่นๆนะครับก็ติ๊กระบุข้อมูลเข้าไปเลยแล้วก็ใส่ ข้อมูลนะครับใส่ตัวเลขนะครับ ลงไปแล้วก็กรอกอะไรต่างๆลงไปนะครับก็กดบันทึกนะครับบันทึกไปแล้วมันก็จะขึ้นว่าลดหย่อนอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็หย่อนผู้มีเงินได้ หกหมื่น บาทนี่เขาก็ขึ้นให้เลยนะครับเราเรามีบุตรไหม เรามีบุพการีต้องเลี้ยงดูไหมเรามีเบี้ยประกันไหมเรามีอะไรที่จะต้องดูแลคนพิการอะไรต่างๆก็สามารถระบุลงไปได้นะครับกลุ่มที่สองเมื่อกี้กลุ่มเมื่อกี้ผมบอกไปเป็นกลุ่มลดหย่อนส่วนตัวและครอบครัวนะครับอ่ากลุ่มที่สองนะครับก็เป็นเงินออมในการลงทุนนะครับก็สามารถใส่ลงไปได้พวกเบี้ยประกันพวก กองทุนเลี้ยงเลี้ยงชีพกบขอะไรต่างๆก็สามารถใส่ลงไปได้นะครับกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มลดหย่อนยกเว้นจากสินทรัพย์และมาตรการนโยบายของรัฐนะครับแล้วก็กลุ่มที่สี่เงินบริจาคก็สามารถใส่ลงไปได้นะครับอันนี้ผมไม่ลงรายละเอียดนะว่าลดหย่อนได้เท่าไหร่เดี๋ยวไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวต่อมาช่องนี้นะครับก็จะเป็นกรณีที่มีภาษีชำระไว้แล้วอย่างเช่นเราไปยื่นครึ่งปีเราไปยื่นหกเดือนเนาะก็มีชำระไว้แล้วเท่าไหร่นะครับก็กรอกลงไปในช่องนี้นะครับขั้นตอนที่แปดคือการตรวจสอบข้อมูลนะครับว่าเรา ระบุลงไปเมื่อกี้นะครับมีอะไรถูกต้องตามตามที่เราคีย์ลงไปติ๊กลงไปหรือเปล่านะครับอันนี้ก็สามารถตรวจเช็คลงไปได้นะครับ ต่อมาเนี่ยก็คือมันก็จะระบุนะครับว่าเราต้องจ่ายเท่าไหร่ละเราจะแบ่งจ่ายเป็นสามงวดไหมหรือว่าจ่ายหมดเลยก็ได้นะครับ ก็เขาก็จะถามว่าต้องการหรือไม่ต้องการแบ่งชำระนะครับมามาดูว่าเรามีในส่วนของชำระเกินไปหรือเปล่านะครับก็มาดูแล้วก็เรามีความประสงค์จากอยากจะอุดหนุนพรรคการเมืองหรือเปล่าแล้วก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้นะครับ อ่าทีนี้ขั้นตอนที่เก้าก็คืออ่าเป็นการยืนยันการยื่นแบบแล้วนะครับก็จะเป็นยืนยันเสร็จก็นำปริ้นเอกสารไปนำส่งแล้วก็สแกนจ่ายได้นะครับทุกวันนี้สแกนจ่ายผ่านแอปธนาคารได้สะดวกสบายนะครับทีนี้มา มาดูในส่วนที่ผมลองคำนวณนะครับคำนวณตามสูตรที่ยกไปตัวอย่างไปเมื่อกี้นะครับสมมติว่าผมมีเงินได้ทั้งปีนะอันนี้ไม่ใช่หกเดือนนะครับยกตัวอย่างการคำนวณภาษีเงินได้ร้านโชควิทยาพาณิชย์นะครับผมก็ผมเอาภาษีขายนะครับผมยึดจากเดือนธันวาเมื่อกี้เนาะนะครับอาจจะมากจะน้อยกว่านี้นะครับผมเอายึดที่ตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน คูณสิบสองเข้าไปนะครับก็จะเป็นรายได้ทั้งปีเนี่ยภาษีขายนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับผมก็มาหัก หนึ่งแสน ออกหักลดหย่อนส่วนตัวออกนะครับก็จะเหลือ สี่แสนห้าหมื่น ก็ลบ หนึ่งแสนห้าหมื่น แรกออกนะครับก็เหลือ สี่แสนสี่หมื่น นะครับฐานที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอามาเอามาคำนวณนะครับก็ลบออกก็เหลือสี่ก็ต้องจ่าย เจ็ด เจ็ด เจ็ดพันห้าร้อย อยู่แล้วนะครับก็จะเหลือ สี่แสนสองหมื่น สี่แสนสองหมื่น มาอยู่ที่ฐานเนี่ยฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เอ้ยสี่ล้านสองไม่ใช่สี่แสนสองนะครับ ฐานสองล้านถึงห้าล้านเนี่ยก็คือคำนวณภาษีที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เอาสี่ล้านสองคูณสามสิบก็คือล้านสองเอาล้านสองไปบวก เจ็ดพันห้าร้อย คือต้องได้จ่ายภาษีล้านสองอะทุกคน ผมว่ามันไม่ใช่ปะ ผมอาจจะคำนวณผิดก็ได้แหละนะครับผมอาจจะคำนวณผิดถ้าจ่ายอย่างนี้จริงๆทุกคน ไม่ไหวนะ ถ้ารายได้ผมประมาณนี้ แล้วก็ต้องจ่ายภาษีล้านสองเนี่ย คือคือคงต้องยกเลิกตามพี่ๆที่ยกเลิกไปแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าเงินปันผลผมเฉลี่ยอยู่ที่ ผมสมมติผมเฉลี่ยที่เดือนละ สี่หมื่นสองพัน นะอาจจะมากจะน้อยกว่านี้นะครับมันก็ได้แค่ ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน เองอันนี้ยังไม่หักค่าภาษี แวต อีกนะ ภาษี แวต ยังไม่หักนะครับ ค่าไฟยังไม่หักค่าผ่อนธนาคารยังไม่หักเฮ้ยมันไม่เหลือนะที่จะแบบภาษีหกเดือนอีกนะครับอันนี้ผมอาจจะคำนวณผิดก็ได้นะครับผมยังมีความหวังเล็กๆว่า เออผมอาจจะไม่ได้เสียขนาดเนี้ยคงไม่ได้จ่ายเป็นล้านแน่ๆนะครับคงไม่ได้ทำขนาดนั้นแหละนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะลองเข้าไปสรรพากรให้ลองเขาคำนวณตัวเลขนี้ให้ผมดูอีกทีหนึ่งก่อนเพราะว่า คือ ถ้ามันเดินต่อลำบากก็คงต้องหยุดเดินนะครับทุกคนร้านก็เข้าใจก็คือพี่ๆหลายคนก็ทยอยยกเลิกแหละนะครับส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของภาษีนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยผมมาคำนวณคร่าวๆในส่วนของผมเองแค่นั้นเอง นะครับ ก็เอ่อ ถ้าเป็นอย่างที่ผมคำนวณเนี่ย ก็คงต้องยกเลิกแหละครับ เพราะว่ามันไม่ไหวนะที่ต้องจ่ายภาษีเยอะขนาดนี้แต่ผมคิดว่านะครับผมเชื่อว่าผมทำผิดแน่ๆนะครับก็เลยอ่ะยังพอมีความหวังอยู่นะครับผมครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้นำสาระดีๆเกี่ยวกับการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะครับภาษีหกเดือนแล้วก็มาลอง คำนวณนะภาษีรายปีให้ทุกคนได้รับฟังนะครับผมก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับพี่ๆที่มีความกังวลนะครับเกี่ยวกับการที่จะต้องจ่ายภาษีนะครับรายหกเดือนนะครับเดี๋ยววันที่เจ็ด กุมภานี้นะครับเดี๋ยวปันผลออกนะครับเดี๋ยวผมจะมายื่นกพสามสิบให้ทุกคนดูนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะเอาของผมยื่นเลยนะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาผมไม่ได้แคปหน้าจอไว้ผมก็เลยไม่ได้ทำนะครับทุกคนเดี๋ยวก็คือปิดเป็นการบ้านไว้นะครับก็คือวันที่เจ็ดกุมภาปันผลออกนะครับผมก็จะมาทำในมาแนะนำนะครับมาสอนวิธีการยื่นภาษีแวตนะครับก็คือสามารถทำเองแล้วก็ไม่ต้องไปสรรพากรนะครับทำด้วยตัวเองง่ายๆที่บ้านนะครับ ครับผมก็วันนี้ว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับถ้าชอบนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A and N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องผมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ